สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Among Us กันนะครับ มาเลย จริงๆคลิปนี้มันควรจะลงได้ตั้งแต่วันพุธแล้วนะ แต่บังเอิญว่า มีปัญหานิดหน่อย นิดหน่อยที่ว่าก็คือ ลืมเอากุญแจบ้าน โอ้โห บ้านตัวเอง ดันลืมเอากุญแจบ้านมาเนี่ยนะ โคตรพลาดเลย ปวดหัวมากเมื่อวานเนี่ย คือต้องรอให้ทีมงานมาเปิดอ่ะ คือ แต่ไม่แล้วบังเอิญว่าทีมงานแม่งก็ไม่อยู่บ้านด้วยนะ ต้องรอให้5 ชั่วโมงนุ่น พอดีทีมงานแม่งก็ดันอยู่ต่างจังหวัดชิบหายต้องรอให้พวกนั้นแม่งกลับมา เสียเวลาเปล่าๆเลยนะเนี่ย แล้วแม่งกูต้องรอ5 ชั่วโมง แม่งข้ามนุ่น ยุงแม่งกัดกูตายก่อนแล้วแม่ง <sighs> บอกเลยว่าโคตรร้อน โคตรร้อน จะไหม้เกรียมตายอยู่แล้วเนาะ <laughs> มา เล่นไปเรื่อย เล่นไปเรื่อยๆแหละ จนกว่าจะเจอคำว่าแฮกนี่แหละ เพราะช่วงนี้แฮกแม่งโคตรระบาดอะโปรแม่งระบาดชิบหายเลย Among Us เนี่ย คือในอีกใจนึงก็อยากเล่นกับอีกและอีกใจนึงก็ไม่อยากเล่นนะ เพราะพวกโปรนี่แหละ เลยไม่อยากเล่นเนี่ย แต่ทำไงได้อีกใจนึงมันอยากเล่นเนาะและอยากทีมงานก็เขาก็ขอมาด้วย <laughs> โอเคเนาะ โอเค Speedrun speedrun อ๋อ เจอศพแล้ว Where คำถามทั่วไปมาก คาเฟ่เนาะ แน่ใจนะว่าเป็นชมพู แน่ใจนะ หลักฐานล่ะครับ อ่ะ ว่ายเดี๋ยวนะ Bro what โอเค skip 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 อือฮึอือฮึชมพูไม่น่า ไม่อยาก ไม่ใช่เหรอ น่าสงสัยนะ เอ๊ะจะว่าไปเราเล่นกี่ตัววะ คนเดียวหรือสองวะ น่าจะสองแหละ บอกเลยนะ คิดจะเล่นโหมดพับว่าดิที่จะเล่นแบบ public โดยไม่มีเพื่อนอย่างเงี้ย บอกเลยว่าอยู่ยาก คือต้องเก่งภาษาอังกฤษระดับหนึ่ง ส่วนเรื่องทางนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องการอ่านเลย อ่านตรงนี้ไม่ออก ดูแค่ map ก็พอ เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ย แค่นั้นแหละ ง่ายๆเลย ไปตามตรงนั้น ง่ายๆเลย ถ้าเกิดไม่เก่งภาษาอังกฤษหรอกนะ แต่ผมพอมีประสบการณ์บ้าง No. มันจะหาว่ากู self report หรือเปล่าเนี่ย อ่าฮะ กูหาแล้วไงไอ้น้ำเงินแม่งบอกว่า self แน่ๆเลย มัน self report เหรอ กูเปล่านะ กูไม่ใช่ กูไม่ใช่ เออ บอกไปก็เท่านั้นแหละ บอกว่ากูไม่ได้เป็นมัน กูว่าแล้วไง เออ บอกไปว่ากูไม่ได้เป็นเนาะ กูว่าแล้วไง เออ กูว่าแล้วมันต้องหาว่ากู self report แน่ To security and green อ่าฮะ It might be purple purple กูว่าแม่งโหวตกูอ่ะ กูรอดว่ะ <laughs> รอดเฉยเลย จริง ในห้อง storage มันไม่มีท่อ เอาแม่งเป็นไว้ มันไม่มีอะไรนะช่องแอร์ เออ ช่องแอร์ไอเชี่ยแม่งมุดท่อเฉยเลย <laughs> มันติดนิสัย โอเค พอเดี๋ยวมันติดนิสัยจากเกมอะไรนะมุดท่อนี่ โอ้ลืมปะ เอาจริงๆนะ โคตรอยากเล่นกับเพื่อนมาก ผ่าน Discord นี่แหละ แต่เสียดายแม่งอัดคลิปไม่ได้อะมันอัดแต่ภาพอย่างเดียวไม่มีเสียงไอชิบหาย คนดูจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยฮะเกือบกูอัดไปแล้วลงคลิปเนี่ย ใส่แค่เพลงเฉยๆเหรอ โอ้อันนี้ไม่มันไม่โออ่ะ มันไม่โอ เดี๋ยวหาแอปอะไรดีๆที่มัน อัดคลิปพร้อม กับเพื่อนอย่างนี้ได้นี่คงดีเนาะ เดี๋ยวหาดูแล้วกัน แต่วันนี้ก็เล่นแบบ public ไปก่อนแล้วกัน แต่กังวลก็แค่อย่างเดียวคือตอนเล่นโหมด public ก็เป็นพวกโปรนี่แหละ ไอ้น้ำตาปะ Fuck me that's fucking piece of shit Fuck me dude. <sighs> What the fuck are you Wait. Are you fucking serious, dude? What you this? How you not seeing, huh? Oh god damn it, why is he so fucking stupid, man? Ah. ไม่รู้ทำไมนิสัยผมบางทีผมก็เผลอชอบพูดภาษาอังกฤษแบบงงๆเลยนะเนี่ย แบบไม่ได้ทันตั้งใจจะพูดด้วยซ้ำไม่ตั้งใจจะพูดอะ เผลอพูดไป แบบ ยังไง พูดแบบพูดไปเรื่อยอย่างนี้เลยอะ ปวดเลยโคตรปวดหัว โคตรปวดหัวจริงๆที่มันก็เข้าปุ๊บมันก็ออกบ้างล่ะโคตรปวดหัว เนี่ย มันก็ออกกันแบบยังไงวะคือออกไปโดยไม่มีเหตุผลน่ะ แต่นี่มัน อะไรเนี่ย หา โอ้ มึงแน่ใจได้ไงว่าเป็นสีน้ำตาลกูยังไม่ทันได้ทำเชี่ยอะไรเลยเนี่ย ไม่ทันได้เห็นเหี้ยอะไรเลย แล้วมันเป็นสีน้ำตาลได้ไงมันนี่มันเพิ่งจะเริ่มเกมเองนะ คือ ยังไงเดียว เอาเข้าไปเอาเข้าไปกูขอสคริปต์ กูไม่เกี่ยว โหมึงก็โชคดีไปไอ้แดง you are bitch bron <laughs> Oh god damn it man. <sighs> Please let me doing task please don't push that button. Okay, thank you. Okay. Okay. เอาอีกไอ้กูตกใจว่ะชิบหาย อะไรอีกอะทีนี้ อ่าฮะ Sabotage เหรอ sabotage เหรอจริงดิ เอาจริงๆนะคือผมแทบจะไม่ได้สังเกตไอ้น้ำตาลด้วยซ้ำเลย Dark blue เนาะ brown มันยอมรับตรงไหนแค่เนี่ยนะ สรุปโอ้โหไม่โชค คือสรุปว่าแทบจะไม่ฆ่ากันเอาแต่โหวตกันจนกว่าไม่จะมีใครสักคนออกเนี่ยเอาให้ตายไปข้างหนึ่งเลยอะ ทีนี้กูจะได้ทำทางมันไอชิบหาย God damn it man please don't okay let me doing my task.
<sighs> Oh shit man โอ้โหมัน sabotage ปิดประตูอย่างนี้เลยเหรอพวก มันไม่ให้กดปุ่มว่ะเอาแล้วไง เอา โอ้โคตรเกลียดเลยน้ำมัน ไอห้องไฟฟ้านี่ก็หิ้งเกลียดเอาแล้วไงไอ้น้ำเงินไม่ใช่งั้นก็เป็นไอ้น้ำตาลแล้วล่ะ เอ๊ะโดนเอ๊ะเดี๋ยว ว่าไงคราวนี้บรอนอาฮะ กูจะกระชากหัวกับผมออกเลยเนี่ยไอ้ชิบหาย เอามันออกไปจากที่นี่เหรอ จริงดิอันนี้กูไม่แน่ใจว่ะกูว่าผิดว่ะกูผิดแน่ๆเลยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอ๊ะหรือว่าไอ้แดงมันร่วมกับไอ้น้ำตาล ฟัก กูว่านะกูเพิ่งน่าจะคิดได้ชิบหาย ไอ้เชี่ยกูน่าจะคิดได้ไอ้เชี่ย จะเลือนดิแม่งมี impostor สองคนมันร่วมมือกันนี่หว่ามันจะช่วยกัน กูเพิ่งมาคิดได้เนี่ยนะ เนื่องจากกูไม่ค่อย ได้เล่นบ่อยขนาดจะบ่อยอะไรขนาดนั้นหรอกก็เลย คือเอาจริงๆนะเกมผมเคยเล่นเกมนี้มานานแล้วล่ะแต่ฝีมือแม่งตกหมดแต่ฝีมือก็ยังพอมีอยู่บ้าง ตั้งแต่เกมแรกตอนแรกๆเลยที่มันออกมา2 ปีนั่นแหละ แต่ ผ่านเล่นไปแค่ 2-3 เดือนก็เลิกเพราะมันไม่ค่อยน่าหนุกเท่าไหร่แต่ก็กลับมาเล่นอีกทีก็นี่แหละ มันเกมมันดังขึ้นเยอะ ดังปุ๊บโปแม่งก็ดังมาประดาม อยู่ดีๆมันก็เตะกูเนี่ยนะไอชิบหาย เตะหาพ่องอ๋อกูรู้ละ มึงจะให้กูใส่นี่ใช่ไหม ได้ อ่ะกูถอดอ่ะ กูถอดนะให้ใส่หมดเลยเนาะ หมายความว่าไง อือฮึ อ่าฮะใส่เหมือนกันหมดแล้ว อ่าฮะ รู้สึกเหมือนจะนานขอตัดหน่อยแล้วกันนะ เอ้ย กว่าแม่งจะคุยกันเสร็จแม่งโคตรนะเอาชิบหายน้ำตาลแม่งไม่ใส่ เอ้าเวรแล้วไงไอ้น้ำตาลแม่ง What the oh my god ขออนุญาตตัดเมื่อกี้นะครับพอดีบังเอิญว่าตอนนั้นมีทีมงานโทรมา และอ่ะ กูตายโอ้ยเวรเลยกูตายอ่ะ เพื่อ โอ้ กูเสียเวลาชิบหายอยู่ดิมันก็เต็มเนาะโอ้ มึงเข้าพร้อมกันอย่างนี้เลยเหรอ ขอเปลี่ยน skin หน่อยนะ เอา skin กูคืนมา เป็นชาว กูจะเป็นชาว มันจะเตะกูอย่างงี้ กูว่าแล้วไง fuck me ดูบอกเลยค่อนข้างจะปวดหัวตรงที่แม่งจะเตะแบบเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ มากลับมาแล้ว นี่วันนี้ก็คือจะไม่ได้เล่นเป็นเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวอีกตานะเกิดแดดโอ้โหเพิ่งสังเกตว่าทางไม่อย่างเยอะชิบหาย เนี่ยเกิดรอบต่อไปยังไม่เป็นอีกก็พอนะ เพราะตอนนี้กูเริ่มเหนื่อยละ โอเค โอ้ shit go away go away from me you piece of shit man go go โอเค มันปลอดภัยปะเนี่ยไม่รู้ ชมพูน่าสงสัย ผมโคตรสงสัยไอ้เจ้าเนี่ยไอ้ คือใครก็ได้ช่วยอธิบายหน่อยสิว่าทำไมมันไม่มีมันเป็นสีเขียวแล้วมันเป็นรูปเนี่ยเครื่องหมายโอ้ shit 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 โอ้ go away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  จุกจุกจุกอ้า shit ไอ้เชี่ยมันเป็นหรือเปล่าเนี่ยกูหนีละไอ้ชิบหาย ไอ้เหี้ยโคตรโคตรกลัวเลยอย่างเงี้ยไม่โคตรเชี่ย มันปิดห้องตายอย่างเงี้ยโอ้โห มันจะฆ่าคุณหรือเปล่าแต่เดี๋ยวสิไอ้ห้อง storage มันมีช่องแอร์นี่มันก็ไปไหนไม่ได้แล้วนี่ เฮ้ยไอ้เชี่ยกูตก skip skip แม้ผมจะไม่พูดอะไรก็เถอะ เป็นคนเงียบๆแต่แม่งก็ไม่สงสัยเชี่ยอะไรกับผมเลย <laughs> คือบางทีแม่งก็สงสัยคือ พูดมากก็น่าสงสัยพูดเยอะไม่ดิไม่พูดก็น่าสงสัยคือพูดเหมือนกันก็น่าสงสัยไอชิบหายมึงทำอะไรไม่ก็สงสัยหมดไอชิบหายเอ้ย เอ้าแม่งอยู่ดีก็ล็อกโชคยังดีกูออกมาทัน ไอ้นี่มันน่าสงสัยชิบหายเลย เฮ้ย อันนี้ไม่แน่ใจนะ หรือมันเป็นที่บั๊ก อันนี้ไม่รู้นะน่าจะเป็นโปรแหละไม่รู้แหละ ไม่รู้มันมีโปรชนิดไหนบ้างที่แน่ๆแม่งมีโปร no cooldown อ่ะ กับอะไรอ่ะ teleport บ้างล่ะทะลุ map บ้างล่ะไอชิบหายเยอะเลยแหละ โปร ยังไงล่ะอีกอะแม่งมีเยอะ ลืมหมดแล้วว่ามีโปรอะไรบ้าง โปรช่วงนี้แม่งระบาดหนักมาก น้ำเงินมันน่าสงสัยไหมเนี่ย ตอนแรกไอ้เขียวเนาะไม่สิมันไม่ใช่เขียวด้วยซ้ำมั้งเนี่ย เพราะว่ามัน อันนี้ใครก็ได้ช่วยอธิบายหน่อยนะว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นโปรหรือว่ามันเป็นที่มันบั๊ก เพราะบังเอิญว่าเพราะเนื่องจากว่า Among Us เกมนี้มันก็เริ่มมีอาการบั๊กบ้างแล้วล่ะ บางทีมันก็มีบั๊กบ้างอ่ะบางทีก็อันนี้มัน ดูไม่ออกด้วยซ้ำมันจะเป็นบั๊กหรือว่า อ้าว กูบอกไปแล้วแวอะไรเลยก็ กูว่าน่าจะเป็นไอ้ฟ้าแน่ๆเลยที่มันอันเนี้ยอ่าฮะ blue what อ่า ฮะ อ่าฮะ เดี๋ยว I just can't มันพูดอย่างนี้มันก็ อาจจะเป็น crewmate ก็ได้นะแต่มันจะพูดอย่างนี้เพื่อแก้ตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่ไอ้สีขาวมันน่าสงสัย I'm not sure ขอ skip แล้วกัน รอดไปก็โอเครอดไปเนาะไอ้สีขาวมันน่าสงสัยนะตอนแรกผมไปดีห้อง security แล้วมันไม่มีใครมันบอกว่า CCTV มันก็คือห้องกล้องนั่นแหละ ห้องกล้องก็คือ security ไม่งงกันเนาะ ไอ้ขาวมันน่าสงสัย ขาวน่าสงสัยอย่างแรงเลย จะเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวตอนแรกมันใครอยู่ในนั้นนะไอ้ม่วงอยู่ในนั้นกับส้มปะ โอ้โห ชัดเจน โอ้โหแม่งใช่ทั้งคู่เลยดีกว่าไม่ใช่ขาวดิแม่งเป็นโอ้ชัดเจนเลย มาอีกรอบเดียวนะรอบสุดท้าย ถ้ายังไม่ได้เป็นอีกนี่พอ โอเค เพราะตอนนี้ก็จะเลยเวลา เรียกว่าไงดีประชุมกับทีมงาน พอดีว่านัดประชุมกันไว้ ซึ่งก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะรอบสุดท้ายเนี่ย ขอจบไวๆหน่อยก็แล้วกันถ้าได้เป็นก็ฆ่ารัวๆเลยจ้า คือบางทีแบบว่ามันไม่เห็นชื่อนี่สิไอไม่เห็นชื่อนี่ใครช่วยบอกทีมันเป็นเพราะอะไร มันทำสูตรบั๊กหรือโปรหรือยังไงใครก็ได้ช่วยบอกทีนะ อันนี้โคตรงงเลย คือเห็นมาหลายรอบแล้วที่มันไม่มีชื่อเนี่ย โอเครอบนี้ไม่ได้เป็นโอเคจบตายปุ๊บ เมื่อถ้าผมตายเมื่อไหร่ คลิปนี้จะจบทันที โอ้ ไอ้เหี้ยโคตรมืดเลย อย่าเพิ่งตายก็พอแล้วเด้อ ไอ้เชี่ยกวนตีนเนี่ยโอ้ยเนาะเอ้า ไอ้เหี้ย กว่าจะได้มันก็ตีอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะตะกี้ อ่ะและไอ้ พูดอะไรไม่ถูกเลยตอนเนี้ย ว่ะไอ้เลดแน่ๆเลย จะว่าไปไอ้เลดมันไม่ได้มาอยู่แถวนี้เนี่ยชัดเจนไหมล่ะเพราะตอนแรกมันไม่มีมันไม่ได้มาด้วยซ้ำ White and Red เอ๊ะเดี๋ยว ไอ้ม่วงตายเหรอหรือว่ามันออกอันนี้ไม่ทันได้สังเกตไอ้เชี่ยกูโคตรไม่สังเกตหรอก น้ำตาลนะ ต้องไอซีมึงก็บอกอะไรกันขนาดนั้น 22 จะนี่20 นาทีชิบหายจะเกินนี่แล้วนี่หว่ากูต้องตัดลดให้มันเหลือหน่อยนึงแล้วล่ะ เชื่อใจพ่อโอเคก็ได้กูเชื่อใจ จ้าแม่งโหวตตัวเองด้วยนะ จากนั้นก็ไปต่อเลยนะเลดปะ แม่งยอมรับผิดจริงๆแม่งยอม ต่อไปแดงปะ น่าจะไอแดงแหละ Jesus เหรอ Jesus กังฟูปะ
Jesus Kung Fu.
อ้าว ชมพูกับน้ำเงิน 8 7 9 6 4โอเคได้ละ ถ้าผมตายปุ๊บคลิปนี้จะจบจำไว้ปลอดภัยจ้ามันยิงปืนได้ อ้าว เดี๋ยว ฮะ มันยิงอยู่ไหม ไอแดงน่าสงสัยอย่างแรงเลย ไอ้ดำปลอดภัยจ้ามันยิงปืนได้คือปลอดภัยแน่นอน ตามอยู่กับไอ้ดำนี่แหละ เรียกนายดำเดี๋ยวมั้ยเนี่ย <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตอนแรกมัน เอ๊ะหรือว่ามันมาทางนี้อยู่แล้วอันนี้ไม่แน่ใจว่ะ คือไม่ได้เล่นมาสักพักคือจำไอ้ทางไปของมุดท่อไม่ได้คือ มุดท่อมันมีทางของมันอยู่แล้วล่ะมันยังไงล่ะโอ้สมองความจำสั้นหมดละ อ้าว ชมพู สงสัยแค่ไอ้แดงนี่แหละคือตอนมันมาไวขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนแรกมันอยู่ห้องอาวุธแล้วจากนั้นก็เดินน่าจะไปทางคาเฟ่แล้วลงไปข้างล่างจากนั้นก็ไปที่ห้องไฟฟ้าก็น่าจะใช่ เชื่อใจ พ่ออีกแล้วเหรอ <laughs> daddy โอ้โห อ่าฮะ ตอนแรกตอนนั้นไอ้สีชมพูมันมากับน้ำเงิน เดี๋ยวดิกูมากับไอ้ดำไอ้ดำช่วยหน่อยดิ <laughs> Jesus is watching พระเจ้ากำลังมองอยู่ แน่แง่แน่แง่ละไอ้ดำมันไม่เป็นเพราะไม่ยิงปืนได้เนาะ ชิบหายกี่นาทีวะเนี่ยจี้สัตว์มันจะครึ่งชั่วโมงชิบหาย มันจะทำสถิติเกินของ Minecraft ได้ไหมเนาะ ทำตาราง SCP Among Us แล้วก็ Minecraft แต่มันก็ต้องดูก่อนนะเวลามันจะว่างจริงหรือเปล่า ใครยังไม่โหวตไอ้แดง ไอ้เหลืองมันสงสัยข่อยแล้ว เอาจริงๆไอ้สีเหลืองยังไม่ทันได้เห็นเลย แย่แล้วไม่จะครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยเนาะงานนี้ได้ลงคลิป ช้าแน่นอนเลย ยิ่งลงยิ่งคลิปยาวแม่งก็ลงคลิปช้าหน่อยสิ แล้วก็เลทมาแล้ว1 วันเนี่ยชิบหายโอ้ ไอ้ดำช่วยมองกับกูหน่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ช่วยอยู่กับคอยหน่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยพวก ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้โหโคตรเกลียดเลยอันนี้ <laughs> โอ้โห ไอ้ดำตายแล้ว เดี๋ยวเนี่ยมึงบอก reactor เหรอเดี๋ยว ว่ะไอ้แดงมันก็เพิ่งจะออกมาจากห้อง reactor แล้วตอนแรกก็ไอ้ดำมันก็ตามเรามาแสดงว่ามันน่าจะ self report แน่ๆเลย โอ้โหไอ้แดดดีก็เห็นเนาะ สมคือแดงเนาะ จริงๆนะก็เริ่มมันน่าสงสัยตั้งแต่ตอนที่มันออกจากห้อง weapon แล้วแหละทำไมมันไปได้ไวขนาดนั้น Lower engine not reactor ชิลนี่พิสูจน์ได้งั้นไอแดงน่าสงสัยสุดละ อ่าฮะ ชมพูหรือแดง สงสัยแดงก่อนเลย มันก็ยังสงสัยกูอยู่นะว่าเป็นสีขาว มันเป็นโอเค จบ โอเคพอ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะกันนะครับ หากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม ติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับอ้ออย่าลืมกด ปุ่มกระดิ่งด้วยนะ ปุ่มกระดิ่ง ถ้าเกิดคุณไม่กดก็จะไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ขอบายไปก่อนนะครับ ครับบาย